ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สี คำถาม สิ่งที่มึงสมควรจะศึกษาไม่ใช่ศึกษาการขึ้นภาษี นะ มึงต้องศึกษาว่าเฮ้ยทำยังไงวะ ให้ค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยลดลง ค่าใช้จ่ายของประชาชนลดลง นะครับ แน่นอนครับการขึ้น ค่าแรงขั้นต่ำ มุมมองสำหรับผมนะคนอื่นจะคิดยังไงผมไม่รู้แต่มุมมองสำหรับผมการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้ส่งผลกับเราคนไทย เท่าไหร่ ส่งผลกับเราคนไทยนิดเดียว แต่การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำส่งผลดีกับแรงงานต่างด้าว เพราะอะไรครับ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ ไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ คนไทยส่วนใหญ่จะได้ค่าแรง ที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจึงไม่มีผลอะไรกับเราเท่าไหร่ และที่ผมมองก็คือว่า เมื่อเราขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สินค้าขึ้นตาม มันเกิดประโยชน์ไหม มันไม่เกิดประโยชน์ คุณประกาศว่าวันนี้เดี๋ยวคุณจะขึ้นค่าแรงสี่ร้อย ค่าแรงยังไม่ขึ้นเลยแต่สินค้าขึ้นไปหมดแล้ว ใช่หรือเปล่า แต่ขึ้นไปแล้วใช่หรือเปล่าครับ แต่วันนี้ถ้ารัฐบาลมีสมองรัฐบาลมีหัวคิดรัฐสมองรัฐบาลมีปัญญา รัฐบาลลองคิดสิครับ ค่าแรงเนี่ยเท่าเดิมค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเท่าเดิม แต่ทำให้ค่าครองชีพลดลง ผมยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆสมมุตินะครับวันนี้ วันนี้นะครับ คุณได้ค่าแรงตอนนี้คุณได้ค่าแรงเท่านี้ เงินสิบบาทของคุณคุณสามารถซื้อไข่ไก่ได้สองฟอง ค่าแรงเท่านี้ วันนี้ คุณขึ้นค่าแรงไปสี่ร้อยบาท อย่าว่าจะสี่ร้อยเลยคุณขึ้นไปเลย พันหนึ่ง คุณขึ้นค่าแรงไปเลยพันหนึ่ง ขึ้นไปให้สุดเลย พันหนึ่ง อ่าขึ้นค่าแรงเลย หนึ่งพัน บาท แต่วันนี้ เมื่อคุณขึ้นค่าแรง หนึ่งพัน บาท เงินสิบบาทคุณสามารถซื้อไข่ไก่ได้ฟองเดียว ถามว่าขึ้นค่าแรง หนึ่งพัน บาท คุณได้อะไรครับ คุณได้อะไรครับ คุณลองคิดดูคุณขึ้นค่าแรงวันละพันเงินสิบบาทคุณซื้อไข่ไก่ได้แค่ฟองเดียวแต่ค่าแรงคุณเท่าเดิมแต่เงินสิบบาทคุณซื้อไข่ไก่ได้สองฟอง แต่ถ้ารัฐบาลแม่งเจ๋งรัฐบาลมันมีความสามารถรัฐบาลแม่งมีหัวสมอง มันทำให้ค่าแรงเท่าเดิม แต่ค่าครองชีพลดลงนั่นก็คือเงินสิบบาทซื้อไข่ไก่ได้สามฟอง ดีกว่าไหม ถูกต้องไหม ค่าแรงเท่าเดิมเนี่ยแต่ปกติเงินสิบบาทเนี่ยคุณซื้อไข่ไก่ได้สองฟองแต่วันนี้เงินสิบบาทคุณซื้อไข่ไก่ได้สามฟองอ่ะ นี่ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องแก้ครับนี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องรีบศึกษาครับนี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำครับแต่วันนี้ข้าวของแพงหมดทุกอย่างประชาชนเดือดร้อนสินค้าอุปโภคแพงหมดทุกอย่าง แต่มึงกำลังศึกษาเรื่องอะไรครับการขึ้นภาษี พอประชาชนออกมากดมาด่าเย้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งไอ้นี่เขายังไม่ได้ขึ้นเขาเพียงแค่ศึกษาผมบอกเลยครับ แค่ศึกษามึงก็ไม่สมควรจะศึกษาเรื่องนี้ครับ แต่ถ้าวันนี้ประชาชนเริ่มลืมตาอ้าปากอยู่ดีกินดีเศรษฐกิจดีทุกอย่างอะไรดีแล้วมึงศึกษาเรื่องของการขึ้นภาษีกูจะไม่ว่ามึงเลยกูจะไม่พูดเลย ไม่ใช่ว่าภาษีจะไม่ให้ขึ้นนะ แน่นอนครับถ้าเศรษฐกิจดีปากท้องประชาชนอยู่ดีอะไรก็ดีแล้วมึงศึกษาในการขึ้นภาษีอันนี้มึงทำเลย แต่ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนทุกย่อมหญ้า แต่มึงศึกษาการขึ้นภาษี พ่องมึงดิ มึงอย่าแก้ตัวครับ มึงอย่าสตอครับ มึงอย่าอุ้งอิงครับ นะคุณจะบอกเฮ้ยภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันต้องขึ้นภาษีที่อื่น ไม่ได้ว่าในการขึ้นภาษีแต่มึงทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ทำให้ประชาชนหายใจได้ก่อนก่อนหรือเปล่าครับ แล้วมึงค่อยไปศึกษาในการขึ้นภาษี อันนี้คือสิ่งที่มึงสมควรจะทำ แต่วันนี้ประชาชนแม่งจะจมน้ำตายอยู่แล้วเนี่ย มึงศึกษาเรื่องของการขึ้นภาษี มันว่าค่อยกินหญ้ามั้งคะนะครับนารีขี่ม้าขาว ใช่ไหมครับ สิ่งที่รัฐบาลมึงจะต้องรีบศึกษาให้มากที่สุดก็คือว่าเฮ้ยในเมื่อการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ มันส่งผลกระทบกับนายจ้างส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการส่งผลกระทบกับหลายด้าน อันนี้มันยาก แต่การลดค่าครองชีพ อันนี้ผมว่ามันง่ายกว่าป่ะ มันง่ายกว่าหรือเปล่า การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์คือแรงงานต่างด้าว คนที่ได้รับผลกระทบคือใครครับ คือนายจ้าง คำถามคือ คนไทยส่วนใหญ่ ได้เงินเนี่ยเกินกว่าค่าแรงขั้นต่ำหรือเปล่า สองคือเวลาลาออกจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง จะได้เงินมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำหรือเปล่า เพราะอะไรครับ เพราะมีประสบการณ์มา มีอะไรมา คิดกันเยอะๆ ไต่ตองกันเยอะๆ ลองอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับ ผมบอกเลยครับ สวัสดิการนะผู้สูงอายุเนี่ยครับ เดือนละหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย อะไร อะไรพวกเนี้ย ผมบอกเลยครับ ไม่ต้องมีก็ได้นะ ไม่ต้องมีก็ได้นะ สวัสดิการหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้ มุมมองผมนะ แต่ รัฐบาล ลองหาอาชีพที่คนเหล่านี้เขาสามารถทำได้สิครับ วันนี้ อายุห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบเนี่ย บางคนเขายังแข็งแรง เขายังทำงานได้ เขายังทำไม่นั่นทำไม่นี่ได้ แต่เขาไม่มีโอกาสได้ทำงาน เขาจึงไม่มีรายได้ แต่วันนี้ถ้ารัฐบาล มึงไม่ต้องไปนะครับ จ่ายเขาเดือนละหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยหรอกครับ หาอาชีพให้เขา ส่งเสริมอาชีพให้เขา ให้คนที่มีอายุเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ปกติ นะปกติเนี่ยนะครับ คนเราปกติทำงานวันละแปดชั่วโมง ผู้สูงอายุขึ้นไปอาจจะทำงานแค่วันละสี่ชั่วโมง ส่วนค่าแรงก็ลดหลั่นลงมา ก็ยังดีกว่าวันละหกร้อย วันละเจ็ดร้อย เดือนละหกร้อย เดือนละเจ็ดร้อย เดือนละแปดร้อย จากที่รัฐบาลให้หรือเปล่า ใช่ไหม ทำไมรัฐบาลไม่คิดอย่างนี้บ้างครับ ไม่ต้องมากทุกวันนี้ อายุแค่สี่สิบฝ่าๆเนี่ย ย่างห้าสิบเนี่ย ลองตกงานเมื่อไหร่ไปสมัครงาน ยากแล้ว ยากแล้ว ห้าสิบฝ่านี่นะครับ โอกาสที่จะสมัครงานเนี่ยโคตรยากเลย อย่าคิดนะครับว่าคนที่มีอายุมากๆอะไรเงี้ยเขา ไม่มีความสามารถครับบางคนมีความรู้ความสามารถครับ แต่รัฐบาลอ่ะ เคยสนับสนุนไหมเคยให้โอกาสเขาไหม เคยให้เขาทำอย่างจริงจังไหม หรือวันนี้ เดี๋ยวแจกให้หกร้อยเดี๋ยวแจกให้เจ็ดร้อยเดี๋ยวแจกให้แปดร้อย อย่างนั้นเหรอ ผมไม่แน่ใจนะ นะ รัฐบาลนี้นะครับ อยู่ได้นานขนาดไหนผมไม่รู้นะครับ แต่ก็ต้องตรวจสอบกันไปอะไรกันไป และเลือกตั้งครั้งหน้า ผมบอกเลยครับ เราคงได้เห็นการเปลี่ยนแปลง อะไรที่เยอะกว่านี้ และเราคงได้เห็นนะครับ สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านี้ญี่ปุ่นเขาให้คนสูงอายุเดือนละ ห้าพัน บาท หกเจ็ดร้อยไม่พอค่าเหล้าขาวในแต่ละวันหรอกครับ <laughs> ญี่ปุ่นเขาให้คนสูงอายุเดือนละ ห้าพัน บาท เดือนละเท่าไหร่นะ เดือนละ ห้าหมื่น คืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า ห้าหมื่น บาทเขียนผิดคืออย่างนี้ผมต้องบอกว่าทำไมเขาถึงให้ครับ คือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาจะไม่เหมือนกับประเทศเรา นะครับญี่ปุ่นเนี่ย ทำไมเขาถึงให้แบบนี้เพราะทุกคนในญี่ปุ่นเนี่ยเขาเสียภาษี เมื่อเสียภาษีแล้วเวลาแก่ตัวเขาจะเอาเอาภาษีนะครับเอาภาษีเนี่ย ที่ที่เราเสียไปเนี่ย คำนวณ คำนวณ นะครับ เป็นนะครับสวัสดิการให้เราตอนเรา อายุเยอะ คนญี่ปุ่นเขาจึง ไม่หลบเลี่ยงเรื่องภาษี แต่คำถามคือ ประเทศไทย เสียภาษีเสีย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 แก่ตัวเราก็ได้หกร้อยได้เจ็ดร้อยได้แปดร้อยเหมือนเดิม นี่คือความแตกต่าง นี่คือความแตกต่างครับ แม้กระทั่งประกันสังคมเอง นะครับที่เราเสีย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 ไปเสียไปเสียไปใช้ใจจ่ายป่วยอะไรไปปุ๊บ อ่า เกิดเราเนี่ย ทำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า อายุงานไม่ถึงอะไรไม่ถึงเกษียณมาก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี ดูว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่ มันจะเทียบกันไม่ได้ครับมันจะเทียบกันไม่ได้ เพราะเขามี ระบบสวัสดิการของเขาอะนะครับที่ เราจ่าย แล้วสุดท้ายเราก็จะได้คืน ลองสิครับ นะประเทศไทยลองลองทำสิครับ คุณเสียภาษีมาตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มทำงานได้คุณก็เสียภาษีเสีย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  นะครับคุณเสียภาษีมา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  พออายุหกสิบปี เอาทั้งหมดที่คุณเสียมาน่ะมาคำนวณ ประเทศที่มีรัฐสวัสดิการดีๆเขาเก็บภาษี ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ก็เหมือนกับประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าวันนี้นะครับ ทุกคนจะยอมเสียภาษี และเสียภาษีแบบไม่หลบเลย ถ้าเขารู้ว่า สวัสดิการเขาเมื่อตอนเกษียณเขาได้อะไร แต่ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับประเทศไทย สวัสดิการให้คุณเสียภาษีหรือไม่เสียภาษี สวัสดิการเมื่ออายุหกสิบก็คือหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เหมือนกันหมด ถูกต้องไหม อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าคุณต้องการจะเอาเงินไปพัฒนาประเทศแล้วคุณต้องการให้ประชาชนเสียภาษีคุณก็ต้องมีสวัสดิการโดยการคำนวณจากการเสียภาษีของแต่ละคน เพราะจะให้ถ้าจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยนะครับเสียภาษีนะครับบางคนเสียเท่านี้แล้วเวลาสิ่งที่ทุกคนจะได้เหมือนกันหมดอันเนี้ยมันก็ไม่ได้มันน่าจะมีการเหมือนกับว่าอ่ะโอเค สมมตินะครับสมมุติว่า เอา ภาษีที่เสียไปทั้งหมดไปคำนวณ นะครับเป็นเงินสวัสดิการ แต่สูงสุดไม่เกินเดือนละห้าหมื่นนะ อ่าสูงสุดไม่เคยไม่เกินเดือนไม่เกินเดือนละห้าหมื่น แต่คนนี้คำนวณมาแล้วนะครับเอาภาษีมาคำนวณแล้วทั้งหมดเนี่ยได้เดือนละหมื่นคนนี้ก็ได้หมื่นหนึ่ง อ่าถูกป่ะคนนี้คำนวณมาแล้วได้สองหมื่นอ่ะคนนี้ก็ได้สองหมื่น แต่มีอยู่คนหนึ่งโอ้เป็นไอ้นี่เป็นมหาเศรษฐีมาคำนวณออกมาแล้วนะครับคำนวณออกมาแล้วเนี่ยต้องได้แสนหนึ่งแต่ได้สูงสุดแค่ห้าหมื่นนะ อ่าถ้าอย่างเงี้ย ผมว่าโอเค เพราะอะไรครับ เพราะว่าเงินที่เขาได้อะพอที่เขาจะได้เลี้ยงชีพของเขาได้สบายๆ อันนี้คือสิ่งที่ มันได้มันจะต้องคิดกันมันต้องไอ้นี่กันและมันต้องมีการวางแผนกัน แต่รัฐบาล ส่วนใหญ่ คิดอะไร คิดอะไรครับ เอ้ย งบประมาณปีนี้ กูจะกู้ได้เท่าไหร่วะ นะ งบประมาณปีนี้ เพดานกู้หนี้สาธารณะ เหลืออีกเท่าไหร่วะ จะกู้ได้อีกเท่าไหร่วะ โอ้กู้ได้อีกแปดแสนล้าน อ่ะเดี๋ยวกูไปดูว่าจะทำโปรเจกต์อะไรเอาโครงการอะไรใส่เข้าไปเอาโปรเจกต์อะไรใส่เข้าไปเอานโยบายใส่อะไรใส่เข้าไปเพื่อกูจะกู้ แปดแสนล้านนี้ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำครับ จัดงบประมาณนะครับแทนที่วันนี้ ดูงบ รายรับ งบรายรับแล้วค่อยมาจัด นะครับจัดงบประมาณรายจ่ายเพื่อให้สัมพันธ์กับรายรับ เปล่าครับ ดูว่าปีนี้จะกู้ได้เท่าไหร่ กู้ติดเพดานได้เท่าไหร่แล้วค่อยมาทำงบประมาณรายจ่ายเพื่อกู้ขาดดุล เพื่อกู้ขาดดุล นี่คือการบริหารของรัฐบาล ทำงบประมาณขาดดุลเพื่อจะกู้ เท่าที่กู้ได้ แค่คิดแบบนี้มันก็ชิบหายแล้ว แค่คิดแบบนี้ประเทศก็เป็นหนี้มหาศาลแล้ว ฝันดีครับ โอเคผมก็จะไปแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็สามทุ่มฝ่าแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงขอตัวลงพักผ่อนก่อนนะครับพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่เราไม่นี่กันใหม่วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์กันใหม่อย่างที่บอกว่ามีหลายๆอย่างนะครับที่คนยังไม่เข้าใจก็เรามาคุยกันไปเรื่อยๆนะครับวิเคราะห์ไอ้นี่วิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นคนที่ตอบตรงๆตอบแบบ อาจจะบอกว่าฝานผ่า ขวานผ่าซากเลยก็ได้ แต่มันจะได้ชัด เพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงแล้วไม่ยอมมาพูดความจริงไม่เอาความจริงมาคุยกันไม่เอาประเด็นต่างๆมาคุยกันมัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งปัญหามันแก้ไม่ได้ครับและปัญหาจะไม่เข้าใจครับขอบคุณมากครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ